คุณมูเตลูเพื่อธุรกิจบ้างไหม
หนักมาก
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เกริ่นก่อนเป็นคนไม่นับถือศาสนาอะไรเลย
ไม่มีเลย
ไหว้หมดคนไทยนับถืออะไรฉันต้องนับถือและให้ความเคารพ
ศาสนาคริสต์ไหว้ไหม
ไหว้ร้องเพลงในโบสถ์จนต้นหอมบอกหยุดเพี้ยนมากมันอายคนมัน
อ๋อต้นหอมเป็นคริสต์
ใช่
คือคุณเอาทุกศาสนา
ทุกศาสนาไหว้หมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไหว้หมดทุกอย่างหมดเลย
ไหว้หมด
แล้วคุณเคยมาไหว้ที่นี่ไหม
ไม่เคย
แต่เขาบอกคุณมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ตกใจมาก องค์สี่หูห้าตาแขถึงขั้นถามทีมงานว่าทำไมแขได้มาเทปนี้ไปรู้อะไรมาหรือเปล่าแล้วทีมงานบอกก็ไม่ก็เห็นว่าแขเป็นคนทำธุรกิจอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าแขได้องค์เนี้ยมาประมาณ2 ปีแล้ว
คุณมีองค์นี้อยู่ที่บ้าน
อ๋อ
ใช่แล้วส่วนตัวแขไปสืบมาก็คือได้ไปอ่านมา
ค่ะ
แขเป็นคนเหนือด้วยเป็นคนเชียงราย
คุณเป็นคนเหนือเหรอ
อ่ะ
คนเชียงรายเจ้า
โอ้
คุณแม่เป็นคนเชียงรายแล้วพอแขได้รู้ตรงนั้นปุ๊บแขก็ยิ่งแบบโอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่2
โอ้
ปีมานี้ไม่เคยถวายเลย
อยู่ไว้ที่บ้านเฉยๆ
นี่อ่ะ
ไม่ก็คือตั้งไว้แล้วก็กราบไหว้พี่ก้องเชื่อไหมเนี่ยทุกอย่างลิงก์กันไปหมดโดยแขไม่ได้มาแขไม่เคยนับถือองค์พระพิฆเนศแต่แขได้ไปถ่ายรายการที่มอมเบย์เนี่ยเป็นแบบนี้เลยแล้วองค์สี่หูห้าตาคือ
อ๋อ เหมือนกับบุญมาพาไป
ใช่แขมาอยู่แล้ว
และเธอรู้ไหมว่าองค์สี่หูห้าตาเนี่ยคืออะไรองค์อะไรเป็นอะไรยังไงมาจากไหน
แขรู้แค่ว่าเป็นองค์ที่อยู่ทางภาคเหนือคนเหนือกราบไหว้กันแต่ที่เหลือมากกว่านั้นแขไม่ทราบ
นี่ ไง
วัน
ชมคนโยต้องชมคนส่ง
วันนี้จะได้รู้เลย
นี้ ใช่และรู้เทคนิควิธีการไหว้ถ่านต้องไหว้ยังไงบางคนบอกว่าเฮ้ยท่านทานถ่านใช่ไหมต้องถวายกี่ก้อนต้องแบบยังไงบ้างแล้วก็เวลาขอยังไง
วันนี้ ใครอยากรวยอยากเฮงอยากดังต้องดูเทปนี้เลย